สวัสดีครับ สาระดีๆ สไตล์ครูธี พบกับข้อความสั้นๆดีๆ มีความหมายให้ข้อคิดนะครับ ในหัวข้อของชีวิตที่ดีต้องมีความหมาย โดยรองศาสตราจารย์นายแพทย์ชัชวาลย์ ศิลปกิจ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามสาระดีๆกันนะครับ มาพบกันเลยนะครับ ชีวิตที่ดีต้องมีความหมายให้ข้อคิดดีๆมากเลยนะครับ ชีวิตที่ดีต้องมีความหมาย ไม่ใช่จุดมุ่งหมาย ชีวิตเกิดมามีความหมายอยู่แล้ว เพียงแต่เราหลงลืมไปเพราะความกลัว กลัวไม่เป็นที่รัก กลัวไม่ดีพอ กลัวไม่มีคุณค่า กลัวล้มเหลว กลัวถูกทอดทิ้ง ทำให้ชีวิตที่มีความหมาย กลายเป็นชีวิตที่เต็มไปด้วยความกลัว หาเวลาหยุดพัก ทำความรู้จักและเท่าทันอาการของความกลัว จะได้ไม่หลงทำอะไรเพราะความกลัว กลับทำอะไรตามคุณค่าความหมายของชีวิตที่มีอยู่แล้ว ชีวิตที่ดีต้องมีความหมาย ไม่ใช่จุดมุ่งหมาย ชีวิตเกิดมามีความหมายอยู่แล้ว เพียงแต่เราหลงลืมไปเพราะความกลัว กลัวไม่เป็นที่รัก กลัวไม่ดีพอ กลัวไม่มีคุณค่า กลัวล้มเหลว กลัวถูกทอดทิ้ง ทำให้ชีวิตที่มีความหมาย กลายเป็นชีวิตที่เต็มไปด้วยความกลัว หาเวลาหยุดพักทำความรู้จักและเท่าทันอาการของความกลัว จะได้ไม่หลงทำอะไรเพราะความกลัว กลับทำอะไรตามคุณค่าความหมายของชีวิตที่มีอยู่แล้ว สาระดีๆสไตล์ครูธีขอขอบคุณข้อความสั้นๆแต่มีความหมายให้คุณค่าเลยนะครับ ชีวิตที่ดีต้องมีความหมายโดยรองศาสตราจารย์นายแพทย์ชัชวาลย์ ศิลปกิจ และขอขอบคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ